Rabbit Moon เตรียมสร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้วงการบันเทิงไทย เปิดตัวโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่ของปี 2568 เมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน 2567 บริษัท Rabbit Moon คอร์ปอเรชั่น จำกัด ผู้นำด้านดนตรีและความบันเทิง กับค่ายเพลงสำหรับวัยรุ่น รวมถึงธุรกิจบันเทิงและการจัดการศิลปิน ได้แถลงข่าวเปิดแผนธุรกิจของปี 2568 เตรียมลุยสุดกำลังกับ Music Marketing ใน Rabbit Moon Music ธุรกิจการพัฒนาและบริหารศิลปิน การผลิตเพลงและ MV บนความพร้อมที่จะยกระดับ T-POP สู่ระดับโลก พร้อมสร้าง Event and Festival เพื่อสร้าง Offline Experience ให้กับกลุ่มเป้าหมายใน Rabbit Moon Showbiz กับการเป็น Promoter ผู้จัดงานคอนเสิร์ตและอีเวนท์ทั้งในไทยและต่างประเทศ ประเดิมด้วย Music Festival ใหญ่ Rabbit to the Moon 2025 Presented by The Concert Application กำหนดการจัดงานเกิดขึ้นในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2568 ที่ Impact Challenger Hall เมืองทองธานี ซึ่งจะได้พบกับศิลปิน K-POP อันดับต้นๆ และมีชื่อเสียงโด่งดังทั่วโลกในเกาหลีและในไทย ได้แก่ แบคฮยอน EXO นักร้องเสียงนุ่มผู้กุมหัวใจสาวๆ ซิโก้ แรปเปอร์เจ้าของเพลงฮิต Any Song และ Summer Head The Rose วงดนตรีอินดี้ร็อกที่ได้รับความนิยมทั่วเอเชีย พาวงบอยแบนด์ที่มีสมาชิกชาวไทยอย่างยอดยงศิลป์ เคปเลอร์ เกิร์ลกรุ๊ปสาวสวยเจ้าของเพลงฮิต วาดาดา และนอกจากนี้ยังมีอีกหลายวงที่เตรียมประกาศรายชื่อให้ทราบกันเร็วๆนี้ โดยจะเป็นคอนเสิร์ตเกาหลีที่ดีที่สุด และถูกจัดเป็น Annual Event ประจำทุกปี พร้อมสร้างประสบการณ์ให้กับแฟนๆ ได้ใกล้ชิดศิลปินรวมถึงการแสดงในรูปแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนกับ 5 Hour Non-Stop Festival 5 ชั่วโมงเต็มอิ่ม กำหนดจำหน่ายบัตรแบบ Early Bird ในวันที่ 14 พฤศจิกายน 2567 ทาง The Concert Application
สวัสดีครับทุกท่านครับก็ Rabbit Moon นะครับจริงๆเราเริ่มต้นจากการเป็น Talent Management เป็นค่ายเพลงนะแต่ว่าเราพัฒนาจากการเป็นธุรกิจ music นะครับคือ Rabbit Moon Music เนี่ยปีหน้าเนี่ยเราก็เพิ่ม Line Up ของเราครับกลายมาเป็น Rabbit Moon Showbiz ด้วยนะครับซึ่งเราจะกลายเป็นผู้จัดคอนเสิร์ตทั้งปีปีหน้านะครับจริงๆแล้วแผนของเราในปีหน้าเนี่ยเราตั้งใจไว้ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ
เยอะมาก
คอนเสิร์ตมีทั้งในประเทศต่างประเทศนะครับซึ่งน่าจะมีเกือบทุกเดือนเลยในปีหน้านะครับแล้วก็คอยติดตามชมว่าปีหน้าจะมีอะไรบ้างแต่ว่าคอนเสิร์ตแรกที่เราอยากจะแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกับคอนเสิร์ตของ Rabbit Moon นะครับในปีหน้าก็คือ Rabbit to the Moon นะครับ 2025 Presented by The Concert Application นะครับซึ่งคอนเสิร์ตนี้เป็นคอนเสิร์ตรวมศิลปินเกาหลีนะครับทั้งหมด 7 กลุ่มศิลปินด้วยกันนะครับ Non-stop 5 ชั่วโมงนะครับจัดขึ้นในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2025 นะครับ แล้วก็เราจะจองบัตรนะฮะเป็น Early Bird เนี่ยนะครับวันที่ 14 พฤศจิกายนนี้แล้วนะครับ แล้วก็เชื่อว่า Early Bird ไม่นานนะครับ ผมหวังว่าจะมีความโซเอาภายในเร็วๆด้วยนะครับ แล้วก็อยากจะขอบคุณนะครับสำหรับ สื่อมวลชนทุกคนเลยนะฮะที่มาร่วมทำข่าวในวันนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยนะครับ มีทั้ง CP TNB นะครับ แล้วก็มีทั้งกลุ่มของ VGI
BM
BMN นะครับที่มาช่วยกันนะครับในการขับเคลื่อนให้งานนี้สำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับ ใช่ครับ
อ่า
ผมบอกนี่ฮะว่าการคัดเลือกศิลปินเนี่ยเราต้องบอกว่าเราแทนใจคนดูก่อนว่า ถ้าคนดูอยากจะไปดูศิลปินกลุ่มเดียวเนี่ยคุณอยากจะดูอะไรนะฮะและเราก็เลือกศิลปินกลุ่มนั้นเนี่ยมาโชว์ในงาน เหมือนกับคุณได้ไปดู 7 คอนเสิร์ต แต่คุณดูในคอนเสิร์ตเดียวแหละ ครบถ้วนเลยนะฮะเพราะว่าแต่ละศิลปินเนี่ยเขาไม่ได้เล่นน้อยๆนะฮะเขาเล่นประมาณ 45 นาทีทุกกลุ่มเลยนะฮะดังนั้นคอนเสิร์ตเราถึงยาวถึง 5 ชั่วโมงด้วยกันนะครับแต่ว่า line up เดี๋ยวคุณไผ่จะเล่า line up ให้เราฟังว่ามีใครบ้าง
ได้ จริงๆอะค่ะในส่วนของ Line Up อะค่ะถ้าจะบอกว่า เรียกว่าเราเน้นความหลากหลายละกันนะคะความหลากหลายเนี้ยค่ะก็คืออย่าง Baekhyun นะคะ Baekhyun คืออย่างที่รู้อยู่แล้วแหละว่าเขาเป็นแบบเขาเรียกว่าหูเคลือบทองเนาะในส่วนของตัว Zico ค่ะ Zico คือ legend ฮิปฮอปถามว่าเราเอาป๊อปมาผสมผสานกับในส่วนของฮิปฮอปเพราะว่าอยากให้มันเกิดความหลากหลายให้เกิดความสนุกนะคะ The Rose The Rose จะมาโชว์ในรูปแบบที่เป็น full band นะคะ ความพิเศษของ The Rose คือมาแบบ full band เลยนะคะ แล้วก็เขาเป็นวงที่ไปเล่นที่ Coachella มาแล้ว เพราะฉะนั้นการันตีฝีมือการันตีความสามารถนะคะ แล้วก็ในส่วนของพาวค่ะ เราต้องมาเขาเรียกว่าสนับสนุนเด็กไทยนะคะ น้องยอชนะคะที่อยู่ในวงพาวนะคะ แล้วก็น้องเพิ่งเดบิวต์มานะคะ แล้วก็ค่อนข้างเรียกว่าสดใหม่ แล้วก็ตอนนี้มีกลุ่มแฟนคลับแบบเยอะแยะมากเนี่ยค่ะ เรียกร้องอยากจะดูโชว์เต็มๆของพาวนะคะ พาวก็คือจัดให้เรา 40 นาทีเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของ Kep1er ค่ะ Kep1er เนี่ยจะเป็นวงที่เป็นน้องใหม่นะคะ ที่ยังสดใหม่อยู่ แล้วก็ตอนนี้เขาเรียกว่าเป็นไอดอลของกลุ่มเด็ก Gen Z นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยรวมในส่วนของศิลปินกลุ่มที่หลากหลายมาก ยังไม่จบแค่นี้เรายังมีอีก 2 เบอร์คอยติดตามต่อใน Rabbit to the Moon Page ได้เลยค่ะ
แล้วก็สถานที่จัดงานในครั้งนี้ครับ เวลาเราไปคอนเสิร์ตที่เป็นขนาดใหญ่แบบนี้ที่เป็น festival เนี่ยมักจะต้องไป outdoor ใช่ไหมฮะ แต่ว่าครั้งนี้เราจัด indoor ในห้องแอร์ครับที่ Impact Challenger Hall 1 2 3 นะครับ ซึ่งใหญ่มากนะฮะจุคนได้ทั้งหมดเรียกว่า 40,000 ได้นะฮะ แต่ว่าเราขายบัตรเพียง 35,000 ที่นั่งเท่านั้นนะครับ ดังนั้นอยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับ กดบัตรกันได้ในวันที่ 14 พฤศจิกายนนี้นะครับครับผม
พฤศจิกายน
จริงๆ ศิลปินเก่าของเราเนี่ยที่ยังมีอยู่ ปีหน้ายังคงเต็มปีเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเรื่องของ Showbiz ในปีหน้าเนี่ยเราจะมีตั้งแต่ คอนเสิร์ตเกาหลีนะครับคอนเสิร์ตต่างประเทศที่ไม่ใช่เกาหลีนะฮะคอนเสิร์ตที่เราจัดในเมืองไทยและเราจัดในเอเชียด้วยนะฮะเรียกว่าเราจะเป็นทำแบบทัวร์ แบบครั้งใหญ่อะนะฮะ จริงๆเราตั้งใจไว้ยังอุบตัวเลขจำนวนคอนเสิร์ตไว้ก่อนนะครับแต่ว่าตั้งใจแบบนี้เลย จะมีทั้งคอนเสิร์ตไทยคอนเสิร์ตเกาหลีคอนเสิร์ตต่างประเทศ จัดในไทยจัดในประเทศต่างๆนะครับเรียกว่าเป็นทัวร์ครั้งใหญ่ทีเดียวครับ
เดี๋ยวเสริมพี่วินนิดนึงแล้วกันค่ะ ก็คือในส่วนของ Rabbit Moon Corp นะคะ เราอ่ะจะมีการเขาเรียกว่าแตกมาเป็น2ขายแบบอย่างชัดเจน คือในส่วนของ Rabbit Moon Music แล้วก็ Rabbit Moon Showbiz นะคะ ในส่วน Rabbit Moon Music เราก็ยังเข้มข้นเหมือนเดิมค่ะ ในการผลักดันศิลปินไทยนะคะ T-POP ไปสู่ในระดับ global นะคะ แล้วก็ในส่วนของ Showbiz นะคะ ก็เพื่อเขาเรียกว่า มาเป็นหนึ่งในผู้จัดนะคะในส่วนของการเป็นผู้จัดรายใหม่นะคะ แล้วก็อยากจะให้พัฒนาอุตสาหกรรมบันเทิงไทยค่ะผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ของเราด้วยค่ะ
ที่เราวางไว้คร่าวๆแล้วกันนะครับว่าก็คงจะเป็นศิลปินที่ เอเชียชื่นชอบนะครับ และเราก็จะนำเขาเนี่ยไปทัวร์นะครับ
เป็น Southeast Asia Tour หรือ
เป็นเอ
Asia Tour ค่ะหรือว่าจริงๆแล้วศิลปินไทยเราก็พร้อมที่จะผลักดันไปสู่
ครับประมาณนี้ครับ
Southeast Asia และเอเชียเช่นกันค่ะ
ครับ
<laughs>
<laughs> เราเก็บไว้ก่อนดีกว่านะฮะเก็บไว้ก่อนเราอยากให้เน้นที่ Rabbit to the Moon กันก่อนครับแต่ว่าเร็วๆนี้เดี๋ยวเราจะแถลงข่าวอีกครั้งหนึ่งครับว่ามีคอนเสิร์ตอะไรบ้างนะครับเชื่อว่าคอนเสิร์ตไทยเองก็พยายามจะจัดในสิ่งที่คนอาจจะไม่เคยได้เห็นมาก่อนด้วยนะครับเร็วๆนี้ครับก็ต้องขอฝากนะครับ Rabbit Moon นะครับคราวนี้เรากลับมาจัดเป็นผู้จัดนะครับคอนเสิร์ตจริงจังแล้วนะครับดังนั้นขอฝากคอนเสิร์ต Rabbit to the Moon Festival 2025 นะครับ ซึ่งเราจะจัดในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ 68 นะครับ ขออภัยครับ แล้วก็เราเนี่ยเปิดจองบัตรนะครับ เป็น Early Bird ตั้งแต่วันที่ 14 พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับ แล้วก็ เรียกว่าจองบัตรกันได้ที่
The Concert Application ค่ะ
The Concert Application นะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับทุกท่านเลยนะครับ
เบต้านิวครบสดทุกข่าว